ผมต๋อง TK สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสีสวยๆกันเหมือนเดิมครับผมสำหรับวันนี้เรามารีวิวสีแดงแก้วมุกทองครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวยังไงรบกวนทุกท่านเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งช่อง TK Color รถซิ่งสีต้องสวย Channel ของเราด้วยนะครับผมเรามาดูรายละเอียดสีตัวนี้กันครับ รายละเอียดสีตัวนี้จะเป็นสีแดงแก้วใสๆเลยนะครับผมแต่ว่าจะประกายมุกทองนะครับ ความพิเศษของสีตัวนี้คือเวลาออกแดดหรือออกแสงนะครับผมจะมีมุกทองประกายนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลย ซึ่งสีแก้วโดยทั่วๆไปจะไม่มีเกล็ดมุกนะครับ แต่ตัวนี้เราออกแบบมาโดยการมีมุกทองผสมเข้าไปทำให้สีดูมีมิติมากขึ้น สวยขึ้นกว่าสีแดงแก้วทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะครับผมสีตัวนี้ดูสวยลงตัวเลย ถ้าใครชอบสีแก้วที่ ดูแปลกดูใหม่นะครับ ดู มีมิติเพิ่มขึ้นก็ตัวนี้เลยครับแนะนำเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับผมยังไงอย่าลืมเข้าไป เลือกสีสวยๆได้ที่หน้าเพจ TK Car Color รถซิ่งสีต้องสวยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ